สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนั่นเองนะครับผมวันนี้เราอยู่เกมที่มีชื่อว่าดาเลกาลาโมนั่นเองนะครับผมซึ่งเกมนี้ได้รับการแปลไทยจากคุณเอมิยะซังนั่นเองนะครับผมขอบคุณเอมิยะซังมากที่แปลเกมนี้ออกมาให้เราได้ลองเล่นแบบภาษาไทยกันนั่นเองนะครับไงก็เดี๋ยวผมจะทิ้งโหลดตัวเกมนี้ทั้ง Twitter หรือไม่ก็ Discord นั่นเองนะครับเกมที่ 499 นั่นเองนะครับผมหรือไม่ก็สามารถติดตามผลงานการแปลจากคุณเอมิยะซังได้นั่นเองใน Discord ของเขาเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นั่นเองนะครับหรือใครชอบผลงานจากตัวเกมนี้ก็สามารถไปอุดหนุนผู้พัฒนาเกมได้นั่นเองนะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้เลยนะทั้งสองสับทั้งสองคนเนาะนั่นเองนะครับผมโอเคใครสนใจลองเล่นตัวเกมนี้โหลดที่ Twitter ไม่ที่ Discord ได้เลยนั่นเองนะครับเกมที่ 499 นั่นเองนะครับผมในเกมนี้มีขนาดไฟล์อยู่แค่ประมาณ 60 เมกเองนั่นเองนะครับผมไม่เยอะมากนะสำหรับเกมนี้เนาะนี่ครับผม ซึ่งเกมนี้นะครับเป็นเกมที่รันโดยโปรแกรม RPG Maker นี่เองนะครับเป็นภาพพิกเซลแอนิเมชันภาพเคลื่อนไหวนั่นเองนะครับผมซึ่งตัวเกมนี้นะครับผมจะเป็นต้องเล่นใครที่ผ่านมือถือเนาะต้องเล่นผ่านโปรแกรม joiplay นั่นเองนะครับใครไม่มี joiplay หรือยังไม่รู้วิธีตั้ง joiplay เนี่ยจะมีคลิปสอนอยู่ใต้ล่างคอมเมนต์นั่นเองนะครับใต้ล่างคำอธิบายของคลิปนี้นั่นเองนะครับผมก็สามารถไปดูกันได้เนาะนี่ครับผมซึ่งเป็นภาษาไทยด้วยนั่นเองนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะอธิบายเรื่องราวของตัวเกมนี้ฟังแล้วกันว่าเป็นประมาณไหนแบบสรุปให้ฟังเลยแล้วกันเองนะครับผมเพราะตัวเกมนี้มันก็เล่นได้ค่อนข้างที่จะเพลินนั่นเองนะครับผมแล้วก็ไม่ได้พื้นที่ใหญ่อะไรมากด้วยนั่นเองนะครับ เรื่องราวของตัวเกมนี้นะครับจะรับบทเป็นตัวละครชายคนหนึ่งนั่นเองเนี่ยที่เขาเนี่ยมีพลังงานพิเศษบางอย่างเนี่ยเพราะเขาตื่นขึ้นมาเนี่ยอยู่ก็ได้พลังงานบางอย่างที่แบบว่าไม่ว่าเขาจะทำอะไรก็ตามบนโลกใบนี้ณตอนนี้นะครับจะไม่มีใครก็ตามเนี่ยไม่สังเกตเห็นเขาเลยนั่นเองไม่ว่าเขาจะปล้นของหรือไม่ก็ทำการจับส่วนต่างๆของร่างกายผู้หญิงหรือว่าทำสิ่งผิดกฎหมายอะไรต่างๆเนี่ยทุกคนต่างเมินเฉยไม่สนใจเขาไม่มีหาอะไรเลยนั่นเองนะครับมีครั้งหนึ่งนี่ครับผมเขาตัดสินใจจะลองไปจับผู้หญิงสักคนหนึ่งนั่นเองนะครับแบบจับข้างหน้าของผู้หญิงนั่นแหละครับผมพอจับไปปุ๊บเสร็จปุ๊บเนี่ยมันกลายเป็นว่าผู้หญิงคนนั้นไม่กรี๊ดไม่อะไรไม่อะไรเลยนั่นเองนะครับปกติถ้าเป็นแบบว่ามนุษย์ล่องหนอะไรเงี้ยเนาะผู้หญิงมักจะกรี๊ดจะตกใจว่าเอ้ยอะไรมาโดนส่วนนั้นของฉันอะไรอย่างงี้แต่ผู้หญิงในเรื่องนี้ทุกคนจะนิ่งเฉยหรือไม่แบบไม่มีปฏิกิริยาอะไรเลยนี่เองนะครับผมแต่ว่าถ้าแบบเราไปมีเรื่องอะไรอย่างว่าหรือจะเกิดฉากเหตุขึ้นเนี่ยนางก็จะมีเสียงร้องอืออาอืออาอยู่บ้างนั่นเองนะครับผมแต่ว่านางก็จะแบบไม่ได้สนใจหรือแบบ เหมือนเราเป็นอากาศไปเลยก็ประมาณนั้นนั่นเองนะครับผมซึ่งในเกมนี่แหละเราจะมีพลังนั้นนั่นเองครับคือพลังที่สามารถทำอะไรกับผู้คนในโลกนี้เลยก็ได้นั่นเองโดยที่พวกนางเนี่ยจะไม่ขัดขืนไม่ว่าอะไรเราเลยนั่นเองเนี่ยครับผมซึ่งตอนแรกเราก็ทำอย่างเงี้ยลองทำครั้งแรกดูก่อนก็จะไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นคิดว่าน่าจะเป็นพลังพิเศษอะไรอย่างเงี้ยนี่เองครับเขาได้ตัดสินใจที่จะเริ่มไปที่โรงเรียนนั่นเองนะครับผมเริ่มที่จะทำอะไรเงี้ยกับมหาวิทยาลัยหนึ่งนั่นเองนะครับผมซึ่งก็เริ่มที่จะทำอะไรผู้หญิงคนนี้ทุกคนที่เจอนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็น นักศึกษาหรือไม่ก็เป็นอาจารย์หรือไม่ก็เป็นห้องพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยนี่นะครับอาจารย์ห้องพยาบาลหรือว่าคนดูแลคนไข้อะไรทุกคนเนี่ยที่อยู่ในโรงเรียนนั้นโดนหมดเลยนั่นเองนะครับผมจนกระทั่ง เจอกับเหตุการณ์หนึ่งนี่ครับแต่ว่าเหตุการณ์นี้ก็คือมันประมาณว่าเหมือนเราจะมีอะไรทุกคนในโรงเรียนเนี่ยจนหมดแล้วใช่ไหมครับก็จะมีเหตุการณ์ลับบางอย่างเกิดขึ้นในที่ดาดฟ้านั่นเองครับผมซึ่งเหตุการณ์บนดาดฟ้าอันเนี้ยเราทำให้เจอกับหญิงสาวคนนึงเข้าให้นั่นเองนะครับหญิงสาวคนเนี้ยเขาจะเข้ามาหาเรานั่นเองนะครับผมแล้วก็บอกประมาณว่านี่ฉันไม่น่าปล่อยคืนนี้ภาษานายเลยเหมือนเป็นการผิดพลาดอะไรบางอย่างเองทำให้นางเนี่ยต้องมาแก้ไขเรื่องนี้นั่นเองนะครับนางจะทำการปิดชีพเรานั่นเองนะครับผมแต่ว่าพอเราจะลองมันจะมีช้อยให้เลือกเนาะว่าเราจะทำการสู้กลับหรือว่าจะหนีซึ่งผมตัดสินใจที่จะลองสู้กลับนั่นเองเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าถ้าเราหนีเนี่ยจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างนั่นเองนะครับผมก็ขอเลือกช้อยนี้ด้วยกันนั่นเองนะครับผมเมื่อต่อสู้ปุ๊บเนี่ยเราก็ลองเอามือเนี่ยจับนางดูจะเห็นว่านางเนี่ยเป็นคนอ่อนแอไม่มีเรี่ยวมีแรงอะไรนั่นเองทำให้เราสามารถกดเธอได้แล้วก็ ปราบเธอในการที่มีอะไรกับเธอไปนั่นเองนะครับผมประมาณนั้นสุดท้ายก็คือเราก็ได้ มีอะไรกับนางไปนั่นเองนะครับแถมได้อุปกรณ์บางอย่างมาเป็นอุปกรณ์ที่ทำให้ทุกคนเนี่ยเมินเฉยต่อเรานั่นเองนะครับอุปกรณ์นี้นี่แหละทำให้เราเนี่ยสามารถพลิกแพลงโลกใบนี้ได้ด้วยพลังของเราเองนั่นเองนะครับผมทำให้กลายเป็นว่าโลกใบนี้เราเป็นผู้ชายคนเดียวบนโลกที่สามารถมีเด็กผู้หญิงทุกคนได้หมดเลยนั่นเองนะครับผมประมาณนั้นนั่นเองนะครับ ในเรื่องก็จะจบเป็นประมาณนี้นั่นเองนะครับผมซึ่งในเรื่องระบบภายในเกมเนี่ยเราจะมีสาวๆมา10กว่าคนหรือ20กว่าคนได้เลยนั่นเองนะครับก็จะมีเรื่องราว story บางคนก็จะมีเรื่องเครื่องหมายแบบเป็นจุดๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะก็คือมันจะสามารถไปอ่านได้แล้วก็มันจะอธิบายว่าอุ๊ยฉันชอบสาวคนนั้นจังเลยนะอุ๊ยฉันก็อยากเล่นเกมกับผู้หญิงคนนั้นจังเลยนะวันนี้ฉันโหลดเกมมาด้วยฉันบอกว่าวันนี้ฉันสามารถคุยกับพวกเขาได้นะแบบเป็นบทสนทนาที่แบบว่า เหมือนพวกเขาอยากจะสารภาพรักกับผู้หญิงคนหนึ่งอย่างเงี้ยแต่เราเนี่ยแหละแต่ไป NTR มันก็คือเราไปมีอะไรกับผู้หญิงคนนั้นเลยนั่นเองครับบางคนก็คือยังซิงอยู่บ้างบางคนก็คือแบบมีประสบการณ์โชกโชนอะไรอย่างงี้บางคนก็แบบอพึมๆเลยนั่นเองนะครับผมประมาณนั้นนั่นเองนะครับเรื่องของตัวเกมจะเป็นยังไงหรือว่าอยากจะสัมผัสดูว่าฉากเฮดมีอะไรบ้างอะไรก็ลองเล่นดูในการสำหรับเกมนี้เองนะซึ่งผมก็เล่นเกมนี้จบมาแล้วนั่นเองนะครับเรื่องของตัวเกมนี้ก็เป็นประมาณนี้เนาะก็ประมาณว่าเกมเล่นไม่ยากนะครับผมก็แค่เดินเข้าไปหาสาวๆที่มีเครื่องหมายตกใจนั่นเองหรือเครื่องหมาย question mark อะไรพวกนี้เนาะเดินเข้าไปหานางก็จะเกิดฉากเฮดขึ้นซึ่งมันจะมีช้อยเราเลือกว่าเราจะทำการมีอะไรกับนางเลยไหมหรือว่ายังไม่มีก่อนอะไรอย่างนี้นั่นเองนะครับซึ่งถ้าเรา ไปมีอะไรกับสาวทุกคนครบแล้วเนี่ยแบบไอคนข้างบนบนหัวของพวกนางอ่ะหายไปหมดแล้วอ่ะมันก็ได้เกิดในเรื่อง ตอนจบขึ้นนั่นเองนะครับผมเราขึ้นบนดาดฟ้าแล้วก็คือเป็นการจบเกมนั่นเองนะครับผมก็ตัวเกมก็เป็นประมาณนี้เนาะเพราะว่าตัวเกมมีแค่ประมาณ60 เมกนั่นเองนะครับเป็นเรื่องของแอนิเมชันภาพเคลื่อนไหวเป็นภาพพิกเซลนั่นเองนะครับผมประมาณนั้นเนาะก็เป็นคร่าวๆประมาณนี้สำหรับตัวเกมนี้นั่นเองนะครับเป็นตัวเกมที่ภาพสวยแล้วก็ผมชอบด้านของงานพิกเซลมากนั่นเองนะครับค่อนข้างออกจะทำมาได้ดีแถมแอนิเมชันภาพสวยงามด้วยนั่นเองนะครับผมประมาณนั้นเนาะโอเคใครลองเล่นตัวเกมนี้ก็ลองโหลดเล่นได้ที่ Twitter ไม่ก็ที่ Discord ได้เลยนี่เองนะครับเกมที่ 499 นั่นเองนะครับผมก็เป็นประมาณนี้สำหรับตัวเกมเนาะนั่นเองนะครับใครอยากลองสัมผัสดูว่าฉากเฮดเป็นยังไงหรือฉากที่ผมไม่ได้นำเสนอในคลิปวิดีโอนี้จะเป็นยังไงก็ลองโหลดเล่นดูแล้วกันนั่นเองนะครับเพราะผมก็ไม่ได้นำเสนอด้านของฉากเฮดเนาะหรือใครจะลองชมฉากเฮดดูว่าเป็นแบบฉากว่าเป็นยังไงอะไรก็ลองดูที่ Discord แล้วกันนะผมจะลงฉากว่าไปให้แล้วกันนั่นเองนะครับผมโอเคในเรื่องของตัวเกมนี้ประมาณนี้แล้วกันนั่นเองนะครับ ใครสนใจก็ลองโหลดมาเล่นดูแล้วกันนั่นเองนะครับผมใครชอบวิดีโอนี้ยังไงก็ฝากกดกระดิ่งไลค์เป็นกำลังใจผมด้วยนั่นเองนะครับวิดีโอหน้าเป็นต่อไปเราตามชมได้เลยไว้เจอกันใหม่เกมหน้าสวัสดีขอตัวลาไปก่อนหวังว่าทุกคนจะลองโหลดเล่นเกมนี้กันแล้วกันนั่นเองนะครับไปเลยนะครับบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่เกมหน้าสวัสดีขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายนะครับ
ลุกขึ้นมาอีกครั้งสู้อีกสักคราต่อให้ล้มอีกสักเท่าไหร่แม้โลกใบนี้ไม่เคยเมตตากับใครก็ลุยเข้าไปเพราะฉันได้เรียนรู้สิ่งที่สำคัญสำหรับฉันคือเธอเท่านั้นช่วยรออีกไม่นานเรื่องราวต้องเปลี่ยนไป